สวัสดีครับเช้านี้มารีวิวท่อนะครับ เป็นท่ออลูมิเนียมนะฮะ ตัวนอก 16 มิลนะครับ5 หุนรู 8นะฮะ รูในจะเป็น 8 มิลนะครับ ตัวนอกอยู่ที่ 16 มิลนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อก็ทักเข้ามาตามID LINE แล้วก็เบอร์โทรนะฮะ ส่วนไซส์อื่นๆไซส์ต่างๆก็ สอบถามเข้ามาทางไลน์ก็ได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้ตัดอยู่ที่ 60 เซนนะครับ ตัดไว้อยู่ที่ 60 เซน มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคา 250 บาทนะครับ รวมส่ง 60 เซนนะฮะ ผิวเนียนๆนะครับ เป็นงานฉีดนะไม่มีตะเข็บนะครับ ท่านใดจะเอาไปทำงานด้านต่างๆ ก็ทักเข้ามานะฮะ ท่อมีหลายขนาดนะครับ หลายไซส์อันนี้เอามารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะฮะ จ่ายตังค์หน้าบ้านนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ งานท่อนะครับ งานท่อนะฮะ สนใจก็ทักเข้ามาครับ ผิวเนียนๆครับ สนใจก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้ไว้ด้านบนนะครับ สอบถามเข้ามานะฮะ สินค้ามีเยอะนะครับ ไม่หมดนะครับ ท่านใดสั่งซื้อจำนวนเยอะก็ ทักมาคุยกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ส่วนลูกค้าที่ ลูกค้าเก่านะฮะที่กดติดตามอยู่ก็ สั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สินค้าไม่หมดนะฮะทักเข้ามาถามได้นะครับ สนใจก็ทักมาครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ